สบายดีทุกท่านตอนนี้เอามาเมืองตาแตงเราจะพาเลาะเมืองตาแตงแขวงเชียงกอกมีตลาดด้วยดูสายนี่ฟังสายเล้ฟังกว่าฟังสมาร์ทฟงคุณเต๋อแสดงว่าเ้าห้าตองพิษถือห้าตรงเกี่ยวสายนี้ห้านั่งยูนิลี่น์ยูนิลี่น์บ่ห้านางไพรนี่วะเออห่านาจอดไว้บอนเขาบ่อขายนี่จอดเลมันตกโค้งใหม่แล้วผิดทางเลยดิ ต้องโ่งพุ่นเดี๋ยวไปโขงไหมอ,อโอเคเอาซึ่บเทียบงวงเวียนกันไปกเสยแค่นยหนืออม,มาอ้อมพวกอ,อันนั้นเนี่ยตามรักอะ่ะอ้อมแค่นยก่อนมีว่าห้านตัวบนรถจอดดกว่เออจอดีนะห้านโทรศัพท์เขาคุณไปจอดท่องพูนด,ดีเดบิร์นเบินตัวนี้ นี่นะอาหรข้ามแต่วาขต้องไปจอดบอลข้าวบายเครืองบอลโจดกันก้อเกรืองบดได้บอลเขาเนาะอันนี้หบอลข้าก็เล่นสะดุดสะดุดจักไป้างหนกัก็ตัดอากับกาเราให้โจดฟูนน่อยนี่นะนี่นี่น้านี้บอกเจ้าใดบะนี่ สนใจอย่างก็เป็นทุแขตอนนี้ามาจอดรถจู่จู่วงเวียนของท่าแตงอยู่ที่ตลาดท่าแตงเลยท่าแตงเมืองเมืองท่าแตงแขวงเซกงกันแหละคือบรรยากาศฝนเนาะอันนี้คือบรรยากาศคือกับเป็นเศรษฐกิจสมควรอยูมีกันซะเดี๋ยวเอาให้เบิ้งบรรยากาศร่วมอันนี้จะเป็นสนามแดงของเป็นเส้นทางนี่จะไปสารวันเส้นทางนี่จะไปเซกองแต่เส้นทางนี่จะกลับสู่ปักซี นี่เป็นตลาดนะนี่ตลาดาาาแก้วทวิทรัพย์เมืองกาแตงในเข้ามาหันข่าเอาสินค้ามาลงที่นี่เนาะเงินเบงเอิร์มี่นี่เป็นตลาดได้ใช่ไหมยังเอฟลอยห้าสิบ ตัวนี้จะเป็นตลาดเลยหรอเอ่เป็นตลาดเลยตลาดท่าเตียงยังมือเสาค้นลายบ่แต่่ายังมือเล่งมือเล่งก็ไลมาบ่แตังเ่งมือ่ก็่มาบะ เอาเงียวแล้วปุ๊เงียวแล้วตัวเล็กเงียวแล้วอ่านเป็นกระหญ่เนาะน,น,น,นี่คือตลาดเดี๋ยวไปเราตลาดก็นนิดหนึ่งด้วยแป๊บนึงไปไทยหูไห้เบิองก่อนนี่คือตลาดเมืองทาแตงแขวงเซกอ ไปบนตลาดานี้ยังไงตลาดเด้๋ยนี่หนขายหมากใหม่ลายไปตรงไหนละกลุ่มไหนผ้าสุขสันต์าดดนามาเที่ยวตลาดกันไปตลาดหาเตงเป็นยังไงหลาอบนตลาด สลาดพักต่างๆได้ยังกินโอ้มีบักแต่งยังขบเลยปลาแหงก็มีเออประเดก <c oughs> มีอาหารมีอาหารอาหารเก๋มีอันนั้นอาหารปิ้งเนี่ยอต่างเนีายตลางไล่มหมักอะไ <c oughs> <c oughs> ¡Gracias!